สวัสดีครับ เพจ Drink Dance Eat Travel ขอเสนอ คลิปแรกเลยที่ผมทำขึ้นมา การไปเที่ยว Phuket ก่อนที่จะเกิด PhuketSandBox นะครับ บุกไปเดี่ยว Solo ไปคนเดียวเลยครั้งนี้ เอ่อ บินด้วยบางกอกแอร์เวย์ครับ ที่แรกที่เราจะไป พักก็คือที่วินแดม แกรนด์ในหานบีช ที่ Phuket โรงแรมเนี้ยตามที่เห็นเลยเนี่ย จุดเด่นของเขาคือสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำเนี่ยกินพื้นที่ไป ถึงครึ่งหนึ่งของโรงแรมเลยก็ว่าได้ ตอนที่ผมไปนี่เป็นช่วง grand opening นะ มันยังเปิด ไม่ เอ่อ เปิด ยัง ยังเปิดไม่เต็มที่อ่ะ ยังมีบางส่วนยังปิดอยู่ครับ อยู่ติดใกล้กับหาดในหาดนะครับ คือไม่ได้ติดทะเลนะ แต่ว่า จาก จากโรงแรมเนี่ยไปทะเลไม่ไกล นะครับ อ่า เรามาดูในส่วนของห้องกันบ้างนะครับ คือในห้องเนี่ย ก็ ถ้าใครอยู่ชั้นล่างจะเป็น pool access ก็คือ ออกมาแล้วเจอสระได้เลย แต่พอดีว่า ตอนที่ผมมาเนี่ย ผมไม่ได้จองห้องแบบนั้น แล้วก็ มาคนเดียวด้วยแหละ มันไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะ แล้วผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอยู่ห้องอยู่แล้ว ก็เลย ก็เลยพักแบบอย่างเงี้ยแหละครับ เน้น เน้นความสะดวกสบาย แต่ก็บวกกับ เอาให้มันคุ้มค่าด้วย มาดูส่วนต่างๆของห้องกันนะครับ ส่วนนี้ผมชอบมากๆในห้องเลยก็คือตรงห้องน้ำอะนะฮะ อ่าดูสิ เห็นไหม ส่วนของ shower ก็จะไม่มีอ่างอาบน้ำนะ ตรงห้องนี้ จะมีแต่เนี่ยตรง head shower สระ เหมือนฝนตกแค่นั้นเอง แล้วก็ เอ่อในส่วนของ พวก amenity พวก เอ่อยาสีฟงยาสีฟันนี่เขาไม่ได้มีให้นะ ต้องเอาไปเอง แต่ก็ถือว่าอย่างอื่นก็ใช้ของดีนะ โดยเฉพาะนี่เลยครับ สุขภัณฑ์ ตัวสุขภัณฑ์เนี่ยแหละ สุดๆของเขา คือปุ่มกดนี่เป็นแบบ โอ้โห รีโมทคอนโทรลนะครับ ดูซะก่อน รีโมทนะจ๊ะ โอ้ย ใช้รีโมทเว้ย ไม่มีนะครับ สายชำระชำระ กดปุ่มอย่างเดียวจ้า ไฮโซโก้เก๋ นั่งปุ๊บตูดอุ่นปั๊บเลย อ่ะ เออ ไปแล้วใช้ทิชชู่นี่ คนไทย คนเอเชียอย่างเรา เราไม่ค่อยคุ้นกันเนอะ ใช้แค่กระดาษอย่างเดียวมันรู้สึกถึงความไม่สะอาดไง นะ อ่ะ ออกมาดูทางห้อง เวลาเปิดประตูเข้ามา คุณก็จะเจอตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ เตียงนอนอยู่ทางขวา ทีวี แล้วก็มีในส่วนของ เอ่อ ที่นั่งเล่นนะครับ แล้วก็ โต๊ะก็โต๊ะทำงาน ซึ่งผมว่ากว้างพอใช้ได้เลยนะ กว้างใช้ได้เลยห้องเนี่ย น่าจะเกิน สามสิบ ตารางเมตรนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าเกินแน่ๆ น่าจะถึง สี่สิบ ด้วยแหละ ออกมานอกชานเราก็จะได้มาเห็นในส่วนของสระว่ายน้ำที่บอกว่ากินพื้นที่ไปเกินครึ่งเลย ดูดิ นี่เนี่ย มองจากด้านบนไปเห็นไหมล่ะ ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ทั้งนั้น คือเขาแยกออกมาจากส่วนดี แล้วก็ทำได้สวยงาม คือดีไซน์เนี่ย ต้องยอมรับว่าออกแบบมาได้ไม่ได้ดีมากๆ แล้วก็มีการดูแลสระที่ดีด้วย เราจึงเห็นเป็นอย่างนี้ได้ คุณดูดีๆ เห็นไหม มีใบไม้ตกสักใบไหม ไม่มีนะ เขาเก็บเขาอะไรตั้งแต่เช้าทุกวัน ไปครับ เราจะไปต่อกันในส่วนที่เราจะออกเที่ยวแล้ว ช่วงนี้ช่วงบ่ายแล้ว ผมก็ที่ใกล้ที่สุดจากตรงโรงแรมก็คือแหลมพรหมเทพครับ ใช้เวลาไม่นาน ไม่กี่โลก็ถึงแล้วอะ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่ไปแป๊บเดียวเอง ถึงแล้ว และนี่คือครั้งแรกในชีวิต ในการที่จะลงไปใต้สุดของแหลมพรหมเทพ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยไปแหลมพรหมเทพนะ เคยไปแล้วไม่รู้กี่ที แต่ว่าจากด้านบนที่เขาชอบดูวิวกันอะ ผมไม่เคย เขาเรียกว่า Hiking อะ เดินเขาลงไปจนถึงปลายสุดของมันอะ ครั้งนี้แหละ ครั้งแรก ไปตามมาดูกัน
We sang together, we played together, just me and you. Do you remember our time together? The warm summer, the joy we know.
เนี่ยมาแหลมพรหมเทพช่วงโควิดเป็นไง ปีนเขายังต้องใส่อ่ะดูดิปีนเขายังต้องสวมแมสอ่ะ คิดดู จะจะเรียกว่าปีนก็ไม่ถูกก็เรียกว่าเดินแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทางที่ต้องใช้เชือกใช้อะไรโหน แต่ว่าก็ระยะทางและหนทางก็ไม่ใช่ว่าเดินง่ายๆ ดูดิ ทางก็มีการชันมีตะเกียกตะกายขึ้นบ้าง อากาศก็ร้อนพอสมควรครับ ผมไปช่วงต้นเดือนมิถุนายน ถามว่าเจอฝนไหม เจอตั้งแต่มาเลย แต่ว่าจากนั้นก็ไม่เจอครับดวงดี เหมือนตอนแรกผมร้อนมากเขา พระพายเขาพระพายกับ เอ่อเขาเสกฝนมาให้ผมสดชื่นก่อน เห็นจากเมื่อกี้เนี่ย ตากกงตากเกง อ่ะ เดินกันต่อไปเรื่อยๆ มันก็มีคนลงมาเหมือนกันนะ แต่ว่ามีไม่เยอะนะครับ มีกัน เอ่อขาลุยส่วนมากเป็นขาลุยครับ ขาเจ้าหญิงเจ้าชาย ขาคุณนาย ขานางแบบเขาจะมีส่วนน้อยที่เดินลงมา ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะเจอนี่เห็นไหมเห็นไหม ดาวเทียม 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 จุดปักหมุดดาวเทียมจ้า ตรงนี้นะจ๊ะ ไปต่อกัน อ่านะครับ ที่เนี่ยที่แหลมพรหมเทพเนี่ย เสียเวลาไม่เยอะนะในการดูครับพูดตรงนี้เดียวไม่มีอะไรเลยมันมันมันเหมาะสำหรับการมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะใครมาแหลมพรหมเทพตอนเช้านี่แบบมาทำไมพลาด นะครับ ถ้าคุณมาตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกเนี่ยเขาจะมาที่นี่กันจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินเป็นที่สวยที่สุดที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับ
But I never forget to sing us a song, and you never forget to sing us a song, and we never forget. Together we sing our song. Together we sing again. With you, do you remember? We sang together, we played together, just me and you.
อ่านะครับ สุดท้ายแล้วนี่ก็ อยากขอฝากให้เพื่อนๆทุกคน กดถูกใจกดไลค์กด Subscribe หรืออะไรก็ได้ติดตาม เอ่อช่องนี้ต่อไปเพราะว่า อืม เอานะ จะมีคลิปแบบนี้มาให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน ดีไม่ดีอะไรก็ว่ากันติชมกันเข้ามาได้เรื่อยๆครับ ครั้งแรกในการหัดตัดต่อหัดหัดลงคลิปหัดอะไรด้วยผมมือใหม่จริงๆ แต่ว่าใจเรารักการท่องเที่ยวเหมือนกัน รักการค้นหารักการผจญภัย เราถือว่า อ่ะ มาดูกันเล่นๆก็ได้ ดูวิวดูอะไร สำหรับผม ผมขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ครั้งนี้และ และขอให้เราได้เปิดประเทศและโลกนี้พ้นภัยจากโควิดกันสักทีนะ เบื่อแล้วที่ต้องนั่งอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย นี่ถ้าไม่มีโควิดก็ไม่ได้มานั่งทำคลิปนะเนี่ย โอเค สวัสดีทุกท่านครับ แล้วเจอต่อไปคลิปหน้า คลิปหน้านี่จะ จะเป็นภาคต่อจากที่ผมมาเนี่ย เดี๋ยวเจ้านี้จะเอาให้กระชับมากกว่าเดิมแล้วกันครับ โปรดติดตามชมด้วยนะครับ และขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ